Welcome to น้ำพอง School.
Welcome to น้ำพอง School.
欢迎来到南鹏学校。
ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนน้ำพองครับ เรียนคณะกรรมการการประเมินภายนอก การรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา กระผมเด็กชายชยพลพลแพงพา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งประธานสภานักเรียนโรงเรียนน้ำพอง ขออนุญาตแนะนำโรงเรียนน้ำพอง และนำเรียนผลการดำเนินงานของโรงเรียนน้ำพองดังต่อไปนี้ครับ
โรงเรียนน้ำพอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต สี่ บริหารงานโดย นางวลัยลักษณ์ อินนอก ผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำพอง นายพงศักดิ์ บุพิ และนายสุพัฒน์ ศรีกงพาน รองผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำพอง โรงเรียนน้ำพอง จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ มีพื้นที่ สิบเจ็ด ไร่ สอง งาน สามสิบหก ตารางวา จัดการเรียนการสอนระดับชั้นปฐมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วิสัยทัศน์โรงเรียนน้ำพอง ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โรงเรียนน้ำพอง มุ่งยกระดับสถานศึกษา ให้มีคุณภาพสู่มาตรฐานสากล สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ เคียงคู่คุณธรรมจริยธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ หนึ่ง ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้ได้ตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมนำความรู้ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรและค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ สาม ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะ รู้จักใช้เทคโนโลยี และแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต สี่ พัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ห้า พัฒนาระบบบริหารจัดการที่เน้นการมีส่วนร่วม บูรณาการการจัดการศึกษา และเสริมสร้างความรับผิดชอบต่อคุณภาพการศึกษา อัตลักษณ์ สุขภาพกาย สุขภาพจิตดี เอกลักษณ์ โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน เจ็ดร้อยสี่สิบหก คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ห้าสิบเอ็ด คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ระดับปฐมวัย จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับเด็กอายุ สามถึงหก ปี โดยจัดประสบการณ์ครอบคลุม สี่ ประสบการณ์สำคัญ และ สี่ สาระการเรียนรู้ ผ่านการจัดกิจกรรมประจำวัน หก กิจกรรม และโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยปฐมวัย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษาประถมศึกษาตอนต้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมความสามารถพื้นฐาน ด้านการเรียนรู้ และความสามารถด้านการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยจัดการเรียนการสอน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ เก้า รายวิชาพื้นฐาน และ สี่ รายวิชาเพิ่มเติม ได้แก่ วิชาคอมพิวเตอร์ วิชาหน้าที่พลเมือง วิชาการป้องกันการทุจริต และวิชาภาษาจีน โดยเน้นการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้อย่างรอบด้าน และให้ผู้เรียนสามารถสื่อสารได้ สาม ภาษา คือ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาจีน โรงเรียนน้ำพอง มุ่งเน้นตั้งใจพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนไปสู่เป้าหมายการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งด้านร่างกาย สังคม อารมณ์ จิตใจ และสติปัญญา รวมทั้งมีสมรรถนะที่สำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่จำเป็นต่อโลกปัจจุบัน และอนาคต ด้วยโอกาสที่เท่าเทียมกัน โดยมีรายละเอียดดังนี้
มาตรฐานที่หนึ่ง
โรงเรียนน้ำพอง ดำเนินการจัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมพัฒนาการทั้ง สี่ ด้าน สำหรับเด็กปฐมวัย อายุ สี่ถึงหก ปี โดยมุ่งเน้นเตรียมความพร้อมด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญาให้กับเด็ก ด้วยกระบวนการที่หลากหลาย ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ เด็กมีส่วนร่วมในการลงมือปฏิบัติ มีการทำกิจกรรมเป็นกลุ่ม ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกัน ครูมีการออกแบบการจัดการประสบการณ์ที่เหมาะสมตามวัย และพัฒนาการของเด็ก สอดคล้องกับมาตรฐาน และตัวบ่งชี้ของหลักสูตรประถมวัย มีการจัดแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งในและนอกห้องเรียน โดยคำนึงถึงความปลอดภัย ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้เป็นรายบุคคล และแบบกลุ่ม มีมุมประสบการณ์หลากหลาย มีสื่อการเรียนรู้ทั้งสื่อจากธรรมชาติและสื่อเทคโนโลยี เพื่อส่งเสริมให้เด็กมีสมรรถนะด้านร่างกาย มีสุขภาวะที่ดี มีสุนทรียภาพด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา รักวัฒนธรรมไทยและภูมิปัญญาท้องถิ่น ปลูกฝังให้เด็กมีความรักในสถาบัน รักความเป็นไทย มีระเบียบวินัย ซื่อสัตย์สุจริต มีความพอเพียง มีความมุ่งมั่นในการทำงาน ใฝ่เรียนรู้ กตัญญูกตเวที มีจิตสาธารณะ มีทักษะชีวิต และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เพื่ออยู่ในสังคมอย่างมีความสุข เป็นพลเมืองและพลโลกที่ดีของสังคม ด้านร่างกาย เด็กได้รับการพัฒนาสมรรถภาพทางร่างกาย และทักษะในการเคลื่อนไหวร่างกายด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมลูกเสืออนุบาล เป็นต้น จัดกิจกรรมให้เด็กมีสุขานิสัยในการดูแลสุขภาพ ผ่านโครงการส่งเสริมสุขภาพ ทำให้เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัย เคลื่อนไหวคล่องแคล่วและทรงตัวได้ ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก มือกับตาประสานสัมพันธ์ได้อย่างเหมาะสม เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตน ทั้งดูแลตนเองและผู้อื่นให้ปลอดภัย ด้านอารมณ์และจิตใจ จัดโครงการวันชื่นชมอนุบาล สานฝันสู่ความสำเร็จ เพื่อให้เด็กได้ชื่นชมผลงานของตนเองและผู้อื่น มีความภาคภูมิใจในความสำเร็จของตนเอง ฝึกการเป็นผู้นำและผู้ตามให้เด็กกล้าแสดงออก มีความมั่นใจในตนเอง มีการจัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมให้เด็กมีสุนทรียภาพ และลักษณะนิสัยด้านดนตรี ศิลปะ และการเคลื่อนไหว รักธรรมชาติ ผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์และกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ ส่งเสริมให้เด็กมีความสุข ร่าเริงแจ่มใส เห็นใจผู้อื่น มีคุณธรรมจริยธรรม มีความรู้สึกที่ดีต่อตนเอง และมีความเชื่อมั่นในตนเอง ด้านสังคม จัดทำโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อให้เด็กได้ปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักของพระพุทธศาสนา ได้อย่างเหมาะสม มีวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีความซื่อสัตย์ มีความเมตตา รู้จักความช่วยเหลือแบ่งปัน นอกจากนี้โรงเรียนยังได้มีการจัดกิจกรรมให้เด็กได้เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางชาติ ศาสนา กิจกรรมประเพณีในท้องถิ่น เพื่อให้เด็กเกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทย รวมทั้งเป็นผู้สืบทอดวัฒนธรรมอันดีงาม มีพัฒนาการด้านสังคม ที่แสดงถึงปฏิสัมพันธ์กับบุคคลและสิ่งแวดล้อม ช่วยเหลือตนเองในการทำกิจวัตรประจำวัน ด้านสติปัญญา โรงเรียนส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา โดยจัดโครงการทัศนศึกษาเพื่อการเรียนรู้ เพื่อให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง และสนใจสิ่งเรียนรู้รอบตัว ซักถามอย่างตั้งใจ และรักการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้เด็กมีความคิดรวบยอดเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ที่เกิดจากประสบการณ์การเรียนรู้ เด็กมีทักษะการคิดทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ ด้วยกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย สามารถทำกิจกรรมที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จ พัฒนาการด้านทักษะชีวิต เด็กสามารถปฏิบัติตนตามข้อตกลงการเล่น และการทำกิจกรรมได้อย่างปลอดภัยต่อตนเองและผู้อื่น
มาตรฐานที่สอง
โรงเรียนน้ำพอง ดำเนินการกำหนดกลยุทธ์และเป้าหมายที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาปฐมวัย และแผนปฏิบัติการ โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งผู้ปกครอง ชุมชน ดำเนินงานตามแผน ให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนด โดยการกำกับติดตามการดำเนินงาน และนำผลการประเมินคุณภาพภายในและภายนอก มาปรับปรุงพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรม บริหารงานโดยยึดหลักการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management โดยเปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องทุกส่วน มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมด้านทั้งด้านวิชาการ งบประมาณ การบริหารงานบุคคล และการบริหารงานทั่วไปของโรงเรียน ด้านข้อมูลสารสนเทศ ด้านสภาพแวดล้อมและสื่อเพื่อการเรียนรู้ และด้านระบบประกันคุณภาพภายใน ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์ ยุทธศาสตร์ แผนงานโครงการเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีกลยุทธ์การบริหาร ตลอดจนร่วมดำเนินงาน ซึ่งทำให้ผู้เรียนได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ มีหลักสูตรสถานศึกษาที่ยืดหยุ่น และสอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย โดยมีคณะกรรมการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย โรงเรียนจัดสื่ออุปกรณ์ สิ่งอำนวยความสะดวกอย่างพอเพียง เพื่อพัฒนาเด็กอย่างรอบด้าน โดยสถานศึกษาออกแบบการจัดประสบการณ์ที่เตรียมความพร้อม และไม่เร่งรัดวิชาการ เน้นการเรียนรู้ผ่านการเล่นและการลงมือปฏิบัติ ตอบสนองความต้องการและความแตกต่างของเด็ก ส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถในการวิเคราะห์ และออกแบบหลักสูตรสถานศึกษา มีทักษะในการจัดประสบการณ์และประเมินพัฒนาการ มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเด็กและครอบครัว ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาตนเองทางด้านวิชาชีพ ดำเนินการนิเทศติดตาม ประเมินผลการปฏิบัติงานของครูอย่างเป็นระบบ พร้อมทั้งสนับสนุนงบประมาณ วัสดุ อุปกรณ์ต่างๆ ที่นำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้อย่างเพียงพอ จัดสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ของเด็ก ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน จัดทำประกาศมาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัยของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาปฐมวัย วิสัยทัศน์ อัตลักษณ์ เอกลักษณ์ที่สถานศึกษากำหนด จัดทำแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดรับกับมาตรฐาน จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และดำเนินงาน โครงการตามแผน มีการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพภายในสถานศึกษา ติดตามผลการดำเนินงาน และจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองประจำปี นำผลการประเมินไปปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา โดยผู้ปกครองและผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีส่วนร่วมและจัดส่งรายงานผลประเมินตนเองให้หน่วยงานต้นสังกัด ครูจัดประสบการณ์ให้นักเรียนมีพัฒนาการทุกด้านอย่างสมดุล เต็มศักยภาพ รู้จักเด็กรายบุคคล และสร้างโอกาสให้เด็กทุกคนได้รับประสบการณ์ตรง เล่นและลงมือกระทำผ่านประสาทสัมผัส จัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ใช้สื่อและเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับวัย มีการติดตามและประเมินผลพัฒนาเด็ก
มาตรฐานที่สาม
โรงเรียนน้ำพอง ดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย โดยมีความยืดหยุ่นตามบริบทของสถานศึกษา เน้นการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้อง มุ่งพัฒนาเด็กให้มีพัฒนาการทั้งสี่ด้าน เหมาะสมกับวัย และความสามารถของเด็กแต่ละบุคคล ครูดำเนินการจัดทำแผนจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โดยคำนึงถึงพัฒนาการตามวัย ความแตกต่างระหว่างบุคคล บริบทสังคมและวัฒนธรรม เมื่อจบปีการศึกษา มีการประเมินผลการใช้หลักสูตร และนำผลการประเมินที่ได้มาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีคุณภาพ และสามารถนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ครูจัดประสบการณ์แบบบูรณาการกิจกรรม ส่งเสริมเจตนคติที่ดี และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เหมาะสมกับวัย โดยเน้นเด็กเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ผ่านการเล่นสื่อที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีการวัดประเมินผลพัฒนาการของเด็ก โดยครูทุกคนทำการประเมินพัฒนาการของเด็กตลอดปีอย่างต่อเนื่อง ด้วยวิธีการประเมินตามสภาพจริงที่หลากหลาย ครอบคลุม พัฒนาการของเด็กทั้งสี่ด้าน คือด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา มีสารสนเทศเพื่อติดตามการเจริญเติบโตของเด็ก โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง และมีการรายงานผลการประเมินพัฒนาการของเด็ก ให้ผู้ปกครองและผู้เกี่ยวข้องทราบอย่างเป็นระบบ โรงเรียนน้ำพอง ดำเนินการส่งเสริมความสามารถของผู้เรียนในด้านการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิด การแก้ปัญหา การใช้ทักษะชีวิต และการใช้เทคโนโลยี ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึง ดำเนินการโครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ใน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ โครงการห้องเรียนคุณภาพ โครงการแข่งขันทักษะวิชาการ โครงการพัฒนาเรียนการเรียนด้วยวิจัยในชั้นเรียน โครงการห้องสมุดมีชีวิต โครงการสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ โครงการค่ายภาษาอังกฤษ โครงการจัดหาวัสดุเพื่อการศึกษาประจำห้องเรียน และโครงการทัศนศึกษาเพื่อการเรียนรู้ เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีศักยภาพ และความสามารถสู่สากล เปิดโอกาสให้นักเรียนร่วมทำกิจกรรมหลากหลายรูปแบบ ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการเข้าค่ายภาษาไทย ค่ายวิทยาศาสตร์ ค่ายคณิตศาสตร์ ค่ายภาษาอังกฤษ ค่ายภาษาจีน กิจกรรมเดินทางไกลลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมส่งเสริมความสามารถด้านศิลปะ ดนตรีและนาฏศิลป์ กิจกรรมส่งเสริมทักษะใช้เทคโนโลยี กิจกรรมอาสาจราจร กิจกรรมอย.น้อย เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ในทุกมิติ ตามความถนัดของผู้เรียน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นอกจากการส่งเสริมผู้เรียนด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้แล้ว โรงเรียนน้ำพองยังส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน โดยการดำเนินโครงการค่ายส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมวัยรุ่นวัยใส โครงการตามรอยพ่ออยู่อย่างพอเพียง โครงการธนาคารขยะรีไซเคิล โครงการพัฒนากิจกรรมลูกเสือและระเบียบแถว โครงการประชาธิปไตยในโรงเรียน โครงการสหกรณ์โรงเรียน โครงการโรงเรียนสีขาว โครงการกิจกรรมวันสำคัญ โครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ และโครงการสุขภาพดี ชีวีปลอดภัยอนามัยระดับเพชร เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มุ่งมั่นใฝ่เรียนรู้ มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ มีมารยาทงามตามแบบไทย สุขภาพทางกายและจิตที่แข็งแรงสมบูรณ์ตามวัย เคารพในความคิดเห็นและความแตกต่างของผู้อื่น สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ รวมทั้งมีจิตสำนึกที่ถูกต้อง เกี่ยวกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีคุณธรรมจริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม ให้มีความสำคัญต่อการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น สิ่งแวดล้อม ประเพณีวัฒนธรรมไทย ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ และมีความพร้อมในการใช้ชีวิตในบริบทต่างๆ ของการเป็นพลเมืองและพลโลก ทั้งยังส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง และการเรียนรู้ร่วมกับผู้อื่น ตามความชอบและความถนัด ผ่านกิจกรรมชุมนุมที่หลากหลาย ให้นักเรียนได้เลือกเรียนรู้ โรงเรียนน้ำพอง ดำเนินการโครงการและกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน ที่สอดคล้องกับนโยบายและความต้องการของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีการกำหนดค่าเป้าหมายที่ชัดเจน เหมาะสมเป็นไปได้ รวมทั้งผู้รับผิดชอบโครงการหรือกิจกรรมที่ชัดเจน มีการวิเคราะห์ผลการเรียนรู้ และผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนทุกระดับชั้น โดยนำผลมาใช้ทำแผนยกระดับคุณภาพผู้เรียน มีการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา พร้อมทั้งสรุปและรายงานผลโครงการนิเทศภายใน และโครงการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านกระบวนการคิด ตามความสนใจ ความถนัด โดยวิธีการ แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย และสามารถประเมินผลการเรียนรู้ของตนเองได้ โรงเรียนน้ำพอง บริหารโดยยึดหลักธรรมาภิบาล บริการและมีส่วนร่วมกับชุมชน สร้างเครือข่ายแห่งการเรียนรู้สู่พัฒนาผู้เรียน มีเป้าหมายวิสัยทัศน์และภารกิจที่สถานศึกษากำหนดชัดเจน สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ความต้องการของชุมชน นโยบายของรัฐบาล ทันต่อการเปลี่ยนแปลง มีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาที่ชัดเจน มีประสิทธิภาพ โดยได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองและชุมชน พัฒนาครูให้มีศักยภาพด้านการจัดการเรียนรู้ จัดทำนวัตกรรมการเรียนรู้ที่เน้นกระบวนการคิด การสืบเสาะค้นคว้า และแก้ไขปัญหาผ่านการลงมือปฏิบัติของผู้เรียน ดำเนินโครงการที่ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ รวมทั้งส่งเสริมและดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพครู สู่มืออาชีพ เช่น โครงการพัฒนาบุคลากรกิจกรรมอบรมสัมมนาศึกษาดูงาน ตามนโยบายและความต้องการของบุคลากร และสนับสนุนให้ครูแต่ละสายชั้น หรือกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดกิจกรรม พี แอล ซี เพื่อแลกเปลี่ยนรูปแบบเทคนิค วิธีการจัดการเรียนการสอน พัฒนาสิ่งแวดล้อมและอาคารสถานที่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ในโลกดิจิทัล ทุกห้องเรียนมีอุปกรณ์สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างพอเพียง ต่อการจัดการเรียนการสอน มีบริการอินเทอร์เน็ต เพื่อการเข้าถึงข้อมูลด้านการศึกษาอย่างรวดเร็ว กระจายทุกอาคารเรียน โดยจัดสภาพแวดล้อมทางการเรียนรู้ในที่ที่ปลอดภัย สะอาด สวยงาม สร้างบรรยากาศทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนให้เหมาะสม สอดคล้องต่อการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนสามารถแสวงหาความรู้ได้ตลอดเวลา จัดซื้อจัดหาวัสดุอุปกรณ์เพื่อส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ ตามโครงการพัฒนาระบบสารสนเทศ และ ไอ ซี ที และโครงการจัดการหาวัสดุเพื่อการศึกษาประจำห้องเรียน มีการนิเทศชั้นเรียนตามปฏิทินปฏิบัติงานของโรงเรียน จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารการจัดการ และการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับสภาพของสถานศึกษา จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ และมีความปลอดภัย มีอาคารสถานที่ พื้นที่สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้ สิ่งอำนวยความสะดวกที่เหมาะสม เพียงพอ ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ มีมาตรฐานการรักษาความปลอดภัย เช่น กล้องวงจรปิด ระบบความสว่างของไฟฟ้า ตามโครงการปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่และภูมิทัศน์ ครูเวรประจำวันกำหนดการ ส่งเสริมโภชนาการอาหารและอาหารเสริมนมโรงเรียน มีห้องน้ำถูกสุขลักษณะ เป็นไปตามโครงการอาหารกลางวัน และนโยบายสุขาดีมีความสุข มีแผนการป้องกันและซักซ้อมในกรณีเผชิญเหตุฉุกเฉิน มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ได้แก่ การรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การส่งเสริมผู้เรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหา การส่งเสริมผู้เรียนกรณีมีความจำเป็น ดำเนินการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้ปกครองนักเรียน รวมทั้งกิจกรรมสาระสัมพันธ์สู่ชุมชน สร้างเพื่อความร่วมมือ การสนับสนุนจากการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ตามโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการประชุมผู้ปกครอง โครงการประชุมสัมมนาคณะกรรมการสถานศึกษา ขั้นพื้นฐานโรงเรียนน้ำพอง โครงการสานสัมพันธ์โรงเรียนกับชุมชน โรงเรียนน้ำพอง พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามบริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น ด้วยกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ผ่านโครงการกิจกรรมของกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างหลากหลาย โดยเปิดโอกาสให้ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอกโรงเรียนทั้งภาครัฐและเอกชน มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม เช่น กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมมอบทุนการศึกษา และวันสำคัญของชาติไทย มีการประเมินเพื่อปรับปรุงหลักสูตรให้เป็นปัจจุบัน มีการบริหารจัดการผู้เรียน โดยเน้นการมีปฏิสัมพันธ์เชิงบวก ครูรักนักเรียน เด็กรักครู และรักที่จะเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุข นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง บนพื้นฐานของความแตกต่างระหว่างบุคคล นักเรียนได้รับการดูแลจากระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดการเรียนรู้ส่งเสริม สร้างสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งเสริมเจตนคติที่ดีตามความต้องการ ความถนัดและความสนใจของผู้เรียน โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่คำนึงถึงการมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์ของผู้เรียน ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง จากความมุ่งมั่นปฏิบัติงานด้วยความวิริยะอุตสาหะ ตั้งใจดีเสมอมา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลอันถือเป็นความภาคภูมิใจสูงสุด ดังนี้ โรงเรียนได้รับตราพระราชทาน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษา รางวัลชมเชย ประเภทเนตรนารีสามัญ การประกวดระเบียบแถวลูกเสือ เนตรนารีระดับชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบหก รางวัล Thailand Moral Award สองพันยี่สิบสาม โรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ด้านการจัดการศึกษาปฐมวัย โรงเรียนต้นแบบการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประเภทสถานศึกษา ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ระดับยอดเยี่ยม ลำดับที่สอง โรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง เขตบริการที่สี่ การจัดกิจกรรมสหกรณ์ครบวงจรดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัด รางวัลการขับเคลื่อนและพัฒนานิเทศภายในสถานศึกษา การนิเทศวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ ใช้พื้นที่เป็นฐาน ใช้นวัตกรรมในการขับเคลื่อน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษาระดับดีเด่น รางวัลโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ ครั้งที่หนึ่ง ประเภทโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ นางวลัยลักษณ์อินนอก ผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำพอง ได้รับรางวัลเสมาสดุดี สทพ สิบสอง ประเภทผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุพัฒน์ ศรีกงพาน รองผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำพอง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง รางวัล Thailand Moral Award สองพันยี่สิบสาม ประเภทสื่อสาขาบทเพลง เพลงสังคมคุณธรรม นายพงศิรินทร์เครื่องกลาง ครูโรงเรียนน้ำพอง ได้รับรางวัลผลงานดีเด่นด้าน Coding Coding Achievement Award ครั้งที่สอง นายปฏิวัตินามทองใบ ได้รับรางวัลเสมาสดุดี ครูดีที่หนูรัก ในระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสอง นางสาวณัฐวิภาพินิจมนตรี โรงเรียนน้ำพอง ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม รางวัลครูคุณภาพ Smart Teacher Award ระดับชั้นอนุบาลสอง กลุ่มโรงเรียนขนาดใหญ่ เด็กหญิงพิชชาภารักษาเคน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ของเขตตรวจราชการที่ สิบสอง ร้อยแก่นสารสิน ครั้งที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก First Math Science and Technology of Partnership for Excellence สองพันยี่สิบสาม เด็กหญิงพิชชาภารักษาเคน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้รับรางวัลนักเรียนผู้มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เต็ม หนึ่งร้อย ในรายวิชาคณิตศาสตร์ เด็กหญิงพิทยาพรชุมแวงวาปี ได้รับรางวัลยกย่อง รางวัลเด็กดีศรีขอนแก่น นักเรียนผ่านการคัดเลือกเป็นตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต สี่ เข้าร่วมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จำนวน สิบ รายการ ความสำเร็จที่กล่าวมาข้างต้น นำมาซึ่งความปิติภูมิใจ ถือเป็นขวัญกำลังใจในการทำงานอย่างสร้างสรรค์ของพวกเราชาวน้ำพอง สร้างความภาคภูมิใจ และความมุ่งมั่นในอนาคต เพื่อพัฒนาผู้เรียน บุคลากรและองค์กร ให้มีคุณภาพต่อไป ดังวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนน้ำพอง มุ่งยกระดับสถานศึกษาให้มีคุณภาพสู่มาตรฐานสากล สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ เคียงคู่คุณธรรมจริยธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง